นี่ครับผม ที่เมืองยองครับ ที่เมืองยอง <laughs> จะทำเปื้อหว่างเป็ดนะครับ ล่างเลือดเป็ดนะครับผม อันนี้เครื่องปรุงมัน กำลังจะตำพริก อันนี้จานใส่เครื่องปรุงนะฮะ จะมีพริก แล้วก็ในผักแพว ไผ่ดวน อันนี้ตะไคร้ เกลือ น้ำปลา พริกดิบ อันนี้พริกแห้งอยู่นี่ฮะ ลงไปแล้วก็กำลังจะตำนะครับผม มืดหน่อยฮะ เพราะว่าบ้านนอกไม่เหมือนในเวียงครับผม ไฟไม่ค่อยมี โอเค ธรรมชาติ พรุ่งนี้จะไปทุบข้าวนะครับผม ไปทุบข้าวที่ข้าวไร่นะฮะ ข้าวของพี่ชายเนี่ย พากันติดตามเยอะๆ นะครับ ติดตามเยอะๆ นะฮะ นี่ครับผม อันนี้น้องชาย อันนี้เมียของน้องชายครับ น้องสะใภ้ โอเค ได้ไหม ฮะ สัก เอาเป็ดออกดิ เป็ดอะ เป็ดอะ นี่ฮะ เป็ดฮะ กลับมา เอาไว้ก่อน ที่บุหรี่เอาไว้ก่อน เดี๋ยวก็เป็ดมันจะนั่นแหละ โอ้ ตัวใหญ่ โอ้ ตัวใหญ่มากเลยเนี่ยฮะ จนไม่ไหวมันนะเนี่ย ดูดิ เป็ดตัวผู้นะฮะ มาเลย มา มาเลย เป็ดตัวผู้นะฮะ เดี๋ยวทำเป็นเปื้อหว่างเป็ดนะครับผม เป็ดตัวผู้ครับผม ตัวใหญ่มากเลย จนไอ้น้องชายนี่จนเอามันไม่ไหวนะ เปื้อหว่างเป็ดนะ มันพวกจะทุบข้าว อันนี้เครื่องปรุงมัน แต่ผมขอไม่ถ่ายตอนที่สังหารนะฮะ นี่ครับ ลกขนเป็ดนะครับผม นะฮะ อันนี้พี่ อันนี้ไปครับ
มาอ่ะ
มา นี่ครับผม กดไลค์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะ วิถีชาวบ้านทางเมืองยองครับ พรุ่งนี้จะไปทุบข้าวนา ข้าวไร่ ข้าวนา มาทุบข้าวไร่นะ ข้าวพี่ชายเขานะฮะ เลยฆ่าเป็ดตัวหนึ่ง แล้วก็ไปทุบข้าวครับ เป็ดตัวผู้ครับ โอ้ ตัวใหญ่มากเลยครับผม น้ำหนักมีประมาณ 6 โลถึงอยู่มั้ง ประมาณ 6 โลนี่น่าจะถึงอะ ตัวใหญ่มากเลยครับ เป็นตัวผู้เลยครับผม เป็ดเนี่ย ยกคนได้สองคนครับผม นี่นะครับผม ตัวนี้เป็น จะทำเป็นเลือดกะล่างมันฮะ เลือดกะล่างเป็ดฮะ เลือดเป็ด ภาษาไทยใหญ่ครับ ไทยลื้อเขาว่า เปื้อหว่างเป็ดนะฮะ ไทยใหญ่ก็เปื้อหว่างเป็ดนะผม นี่ฮะ รอเครื่องในใส่อย่างเดียวครับผม นี่ฮะ <coughs> ฝีมือพี่ชายเป็นคนทำ จะทำเลี้ยงนะครับผม กินกับเหล้าขาว อร่อย อร่อยมากครับผม เดี๋ยว นี่นะฮะ อ๋อ พี่ชายชิมดูแล้วนะฮะ อร่อยไหม นี่ครับ สองคนผัวเมียเขา เป็ดเป็นตัวใหญ่นะ จะเอามาโดนไปสองคนนะฮะ อันนี้ผัว อันนี้เมีย ช่วยกัน ช่วยกันนะฮะ นี่ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ฝากติดตามด้วยนะครับ นี่ครับผม นี่โพสนะฮะ พรุ่งนี้จะไปทุบข้าวครับผม ผมคนหนึ่งจะไปด้วยพรุ่งนี้ครับ เดี๋ยวยังไงก็ดูไปให้จบนะฮะ ผมจะ นะครับผม นี่ฮะ โอ้ เป็ดเขาตัวใหญ่นะครับผม ตัวผู้ วิธีสังหารหรือว่าฆ่าเป็ดนี่คือเอามีดปาดคอนี่ฮะ เอามีดปาดตรงคอนี่ครับผมนะฮะ ตัวใหญ่มากเลยเป็ดครับผม มีอยู่ประมาณ 6 กิโลครับ เป็ดผู้นะครับผม ส่วนผู้หญิงยกคนเดียวไม่ไหวอะครับ
เนี่ยต้องผุยจากจุด
สูบบุหรี่กัน เวทีสูบบุหรี่อย่างเงี้ย
<laughs>
ส่วนตรงนี้ก็คือเด็กเขาดูทีวีฮะ เด็กเขาดูที่ทีวี บ้านนอกเขาจะเป็นอย่างนี้นะฮะ เด็กๆเขาดูนี่ครับผม นี่นะครับ นี่ครับผม นะฮะ ดูทีวี นี่ครับผม เขาจะมา ไม่ใช่เด็กบ้านนี้นะฮะ เด็กหลายๆหมู่บ้านนะก็มารวมกันนะ มาดูทีวีครับผม เวลาเขาเปิดแล้วก็เขาจะมาดูเลยฮะ ฮะ พร้อมกันเลยที่ คนนี้ ผัวคนนี้นะครับผม คนนี้ ผัวคนนี้นะครับผม
อ๋อ
นี่ครับผม
Nya kya, khan ni tu nya. Sa pak nya ka nya nai khan.
ฆ่าไก่ ฆ่าเป็ด เป็ดตัวเดียวนี่คือ
Nya ka ang khumo.
นี่ครับผม
Nak tak to nung.
จะผ่าแล้วฮะ จะผ่าแล้ว จะผ่าแล้วครับผม จะผ่าแล้วครับผม โอเค
น้องมันนับตัวเด้
ผ่าเลยครับผม ผ่าเลยครับ จะปัดตูดนะฮะ จะปัดตูดมันฮะ ที่มันขี้ ตูดมันขี้ครับ ที่ขี้
Sa, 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 mla kong an.
ครับผม ครับ อย่างนี้เลยครับผม ดูดิฮะ คนดูฆ่าเป็ดเนี่ย คนดูเยอะมากเลยครับผมเนี่ย ดูดิ ฆ่าเป็ดตัวเดียวคนดูเยอะมากเลย อันนี้เป็นลูกสองคนนี้นะฮะ เขามีลูกอยู่สี่คนครับผม อันนี้คนโต อันนี้ไอ้คนที่สอง แล้วก็คนที่สาม ที่สี่ ที่ห้านอนนะครับ
16 17 11
สองคนนี้มีลูกห้าคนครับผมเนี่ย สองคนนี้ ไอ้พัด ไอ้พัด
แก้วกัน
ไอ้พัดห้อง ไอ้พัดคำห้อง แม่ แม่
แม่
พันน้ำสวย
Chik thong kong khiong.
Pa da ya ne. Ko thuk wai te ka pa.
Ai wai la hai pian nu nu. Huam hum le.
อันนี้เขาที่เขาคุยกัน
Pat na ko sot nu ne.
Ko saki na.
Ming pe pan king anu.
นี่เอามีดได้แทงเลย
Ya nem hom nam ti pat.
Ibung nang mang sing
ke. An ti ya nang pe lai nu. Khe ko khoi.
Bukan.
ยัง
Nak na.
เมื่อกี้
Khan wan sa.
ไอ้ที่เลือดมันไม่หมดครับเมื่อกี้ครับ เอาหวาน เอาหวานอ่อนเนี่ย หวานแทงหวานเนี่ย
Sa la yo, sa la yo an ma ku kan.
<laughs> เดินตกเสียงอยู่ตกอ่ะ เออ เนี่ยเสียงนั่น ไอ้ช่างอะไร เอา ปกขึ้นเลย ปกขึ้นเลย
Nak nem so.
โอ้
An โอ้ จะไปขึ้นขึ้น ใส่เลือดอันนั้น
Ti ko nang na.
Sot sot ho chuai kan.
อันนี้เมย์ครับ เมย์ เมย์ เมย์ครับ เมย์ เมย์ครับ เนี่ย โอ้ เนี่ย แหมเป็ดนี่ ฆ่าเป็ดนี่ตัวเดียวนะฮะ เป็นสามสี่ห้าคน เออ เอาเลือด เอา
Ti ko ah.
<laughs> อ๋อเดินออกบนเลยเจ้าหน่อย
จริงๆก็หนักขันกัน
เปิดเลย
ฮะ
อืม
นี่ครับผม
นี่สะ
อันนี้
ไปนี่
เครื่องในมันครับผมเครื่องในครับ อ๋อ
หนักเสียนไว้ยังเลยจังนั้นปนก่อนไงแต่นักกี่คนติลักที่มีตาเขาเสีย
อ่ะยกดูดิ
เคสนี้มันนั่น
เฮ้ยยกได้ไปคันเออโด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 
มาเสียงมา
ตัวใหญ่ว่าตัวใหญ่นี่
คุยว่าอย่างนี้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
มันละ
ทุ่งทุ่งแต่
โอเค
คือทวงมันเขียงไงเป็นคือทวงนะก็ลงอะไรอะไรการคำตึ้งคือทวงมันสลับ
มา
มันแบบ
ตีได้ไหม
ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวมือตั้งไหน
เปิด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 
ไหนวะ
ตื้อมันตื้อมัน
ถึงมือตั้งไหน
อะไรกะคือตื้อมันลงเลย
โอเคนะครับอ๋อ เดี๋ยวข้อไหน ต้มยำโอเค ตัดไว้ที่หนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยจัดการเอา ขาพอ
ตาจงนี่มันคือยังไงจ๊ะ
บีบเช่นนั้นนะ ไว้ตัวไอ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเป็นคนทำเองครับ แต่ที่มาให้ตัดไว้เนี่ย จะทำเป็นต้มยำเป็ด เอาส่วนเฉพาะที่มันแข็งๆ โอเคครับ โอเค
อืม
นี่ครับต้มยำครับต้มยำพวกนี้
เอา
โอเค
นี่
อ๋ออันนี้ติอัน เฮ็ดอันช้างอ่ะ
อืม
อ๋ออันนี้ติเฮ็ดนี่ ลาบเป็ดนะฮะจะทำเป็นลาบเป็ด พี่เขาจะทำเป็นลาบเป็ดครับผม เดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดูนะฮะ ตอนนี้จะเอาแยกชิ้นส่วนมันส่วนเนื้ออกหน้าอกมันฮะเนื้อ หน้าท้องมันนะหน้าอกเขาเรียกว่าหน้าอกอะเนื้อหน้าอกฮะ จะไปทำเป็นลาบเป็ดพี่ชายจะทำครับผม นี่ครับ พอแล้วมั้งพอแล้ว
ครับ
เอาจิ้นขามันหน่อยเนี่ยขาแคบมันน่ะอันนั้นนั่นก็แคบท้องนั้น เป็ดก็ตัวใหญ่เลยครับผม พรุ่งนี้ก็กินกันหลายคนกินหลายวันด้วยครับเนี่ยกินกันหลายวันอยู่ ส่วนนี้ลาบเป็ดเมืองยองครับผมอันนี้ คือทำแบบเมืองยองนะฮะ เมืองยองครับผม ลาบเป็ดเมืองยองครับผม นี่พี่ชาย จะทำเลี้ยง อันนี้โอเคครับซานะฮะ เฮ้ยดู นี่ครับ นี่ครับผมวิธีทำครับ ทำเป็นทุกอย่างครับพี่ชายเนี่ย สุดยอด ลูกก็เยอะ ถึงว่าทำอะไรก็เป็น ทุกอย่างเลย มีลูกห้าคน นะครับ กำลังทำนะครับผม
ยักกันนู่นยักเขาแขนลง
นี่ฮะ นี่ฮะ
สดแหลกปืน
เลือดกระด้างครับผม
เอาไว้จะสอบ
มันจะกระด้างไหมไม่รู้พี่ชายทำมันจะเป็นไหม <laughs> บีโฟม <laughs> บีโฟมดีๆ <laughs> นี่ฮะ วิถีชาวเมืองยอง นะฮะจัด มันกำลังเลือดเป็ดครับ อันนี้ก็ ซาเป็ด ลาบเป็ดครับลาบเป็ดลาบดิบนะกินดิบๆเลยครับผมอันนี้กินดิบๆเลย เฮ้ยดู มันเลย
ไอ้ไซมันมึงสกบ่จะยัง
นี่ครับ อันนี้ครับ นี่เมียผม เป็นน้องคนนี้ ส่วนคนนี้ ก็ถัดเมียผมคนนี้ อันนี้พี่ชายคนโตอันนี้ คนกลางเขา คนสุดท้ายไอ้ที่ท้ายสุดนี้ก็เสียแล้วเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง อันนี้แม่เขานะครับเป็นแม่ครับ ในน้องสะใภ้ เมียของคนนี้เมื่อกี้ครับ
ยับเลย
อ๋อเมื่อกี้ อันนี้หนึ่งคน สอง สาม สี่คน สองคนนี้ครับลูกพี่ชายคนนี้ กับพี่สะใภ้คนนี้ครับผมมีลูกสี่คน เพื่อบาง
อีขั้นคนหนักอ่ะ
ทำเพื่อบางก็ทำ ไอ้ที่โคก็โค่นนะครับผม ซ่าก็ซ่าครับลาบเป็ดก็ทำ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับฝากกดกระดิ่งนะครับผม
อีน้ำซุนี่ตัดผู้สังเกต
นี่ครับผมผมจะทำเป็นลาบเป็ด ไอ้ต้มยำเป็ดพวกนี้นะฮะ
ก็ยินนะ
นี่ครับผมจะทำเป็นต้มยำพวกนี้ เสร็จเรียบร้อยเฮ้ยเปิ้ลบาง อันนี้ สัก
เรียบร้อย
เอา โอเคเอา เอาชิมด้วยชิมด้วยแทงกั้มแทงกั้ม
กันแท้ถึงบ้านเด้อ
กินกับเหล้าครับ ครับผมก็นั่งดู เนี่ยวิถีชาว
น้ำตา
บ้านนอก
อมไปก่อนแล้ว เกณฑ์อมเกณฑ์อม เปิดผักให้ทำนะเก่งนะ กล้องเก่งนะ
เราดูให้จบตอนครับนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ
ปั้นเนาะ
นี่ครับผม
ตักมาเหมือนเมืองไกลแน่ ตักมา
<laughs>
ขาย